สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยากจะมาแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายนะคะ ของ Terre Ultra Repair Cream ค่ะ ตัวนี้เป็นครีมสูตรเข้มข้นนะคะ สำหรับผิวแห้งแตกกร้าน หนาแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ เห็นผลภายใน 7-14 วัน สำหรับทาตามเท้า มือ ศอก เข่า หรือจมูกเล็บนะคะ ที่มือที่เป็นเล็บด้านด้านแข็งๆ ตัวนี้ดีมากเลยเหมาะสำหรับผิวที่แข็งด้านนะคะ หรือว่าแห้งกร้านเป็นขุย พกพาก็สะดวกด้วยค่ะ ลองทดลองใช้ดูแล้วนะคะ ทาลงไปแล้วรู้สึกมีความชุ่มชื้นที่ผิว เนื้อครีมเขาจะเข้มข้นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะอย่าลืมนะคะเหมาะสำหรับส้นเท้าแตก มือแห้ง ข้อศอกดำ เข่าดำนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ พกพาไปไหนก็สะดวกนะคะ หรือถ้าใครอยู่ที่อากาศเย็นๆหนาวๆ ตัวนี้ช่วยเก็บความชุ่มชื้นผิวได้ดีจริงๆเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เขาจัดส่งให้ไวมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แพ็คและบรรจุมาอย่างดีค่ะ ตัวนี้พัดมีปักตะกร้าสินค้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ก็สามารถที่จะกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้า เลือกดูราคาและโปรโมชั่นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานสะดวกนะคะเพื่อนๆ เปิดปิดฝาแบบนี้เลยค่ะ บรรจุเขาจะแพ็คมาอย่างดีนะคะ ด้านในเขาจะต้องแกะก่อนนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หมุนหัวเกลียวออกมานะคะ แล้วดึงฟอยล์เล็กๆที่แปะอยู่บนหลอดตรงนี้ออกนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้งานได้ดีจริงๆเลยนะคะ สำหรับผิวแห้งแตกกร้านเป็นขุย พกพาสะดวก เก็บความชุ่มชื้นได้ดี ช่วยได้ตามจุดต่างๆ เช่น ส้นเท้า แห้ง หนา มือแห้ง จมูกเล็บแข็ง ข้อศอกด้านดำ เข่าด้านดำ ตรงนี้เหมาะเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทดลองใช้ดูได้นะคะ ถ้าสนใจค่ะ เป็นครีมสูตรเข้มข้นเลยนะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าถูกใจยังไงกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ